ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ หลังจากที่โพสต์ไปหลายโพสต์นะครับเกี่ยวกับโช้คหน้าหัวกลับนะครับ อันนี้ ผมก็ได้รับ โช้คแล้วนะครับตัวจริงนะครับพอดีสั่งมานะครับ ตัวนี้กะว่าจะสั่งมาใส่บังลมรถลูกค้านะครับแล้วทางร้านผมก็ รับดัดแปลงกลึงแกนคอนะครับเปลี่ยนแกนคอย้ายแกนคอนะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ โช้คหน้าหัวกลับนะครับอันนี้เป็นตัวเหมือน kx85 นะครับผม มาชมกันครับ อันนี้ แถมกาดโช้คมาให้ด้วยนะครับพลาสติกอย่างดีนะครับ มีให้สองข้างนะครับ แล้วก็ ในชุดกล่องนะครับจะแถม ซีลโช้คมาให้ด้วยนะครับ เอาไว้ สำรองนะครับสเปรย์ไว้วันข้างหน้านะครับผมพร้อมน็อตนะครับ นี่ครับพามาชมเลย นี่ครับ ตัวนี้สวยมากครับ แกนกระบอกสีทองนะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ชุดหนึ่ง ไม่รวมแปลงแกนคอนะครับ ตอนนี้ผมขายอยู่ 5,500 บาทนะครับผม แล้วก็ค่าแปลงแกนคอต่างหากนะครับค่าแปลงแกนคอนี้ก็แล้วแต่ว่าจะย้ายใส่แกนคอรุ่นไหนนะครับ นี่นะครับตัวนี้ น้ำหนัก โดยรวมก็อยู่ประมาณ 9.5 กิโลนะครับ9โลครึ่งนะครับผม แกนโช้คข้างล่างตัวนี้จะอยู่ที่ 35 มิลนะครับผม ระยะยุบ ก็จะอยู่ วัดจากซีลนะครับ ถึงข้างล่างแกนเลยนะครับก็จะอยู่ ประมาณ255นะครับ255มิลนะครับผม ตัวนี้นะครับ วัดให้ดูนะครับ แกนล้อก็จะอยู่ประมาณ12มิลนะครับ แกนล้อรู12มิลนะครับผม ระยะห่างระหว่าง แกนล้อ ด้านในนะครับ อยู่ 11.5 มิลนะครับ แล้ววัดจากด้านนอกนะครับ ก็อยู่ประมาณ 21 มิลนะครับ 21 เซนนะครับขอโทษครับ 11.5 เซนนะครับ วัดด้านในแล้วก็ วัดจากด้านนอกก็ 21 เซนนะครับ ตัวนี้ ทางโรงงานเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับ ผมดูจากงานแล้ว คือตัวนี้เป็นตัวแรกที่ลองสั่งมานะครับเนาะ จะมาใส่บังลมนะครับ ตัวนี้โช้คตัวนี้หนึบมากครับ ใช้ได้เลยครับ ความหนึบของโช้คนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขย่มให้ดูนะครับ นะครับ นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะใส่บังลมได้โอเคเลยนะครับ บังลมโดดนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ก็ถ้าเราจะไปใส่ KLX นี่ช่วงคอมได้พอดีเลยนะครับ ตัวนี้ KLX ใส่ได้นะครับ ถึงมันจะไม่มีตัวปรับมาให้ แต่ช่างไทยเรา modify ข้างในได้นะครับ ปรับเซตน้ำมันได้นะครับ รูแฮนด์ตัวนี้อ่ะมันจะเป็นสำหรับแฮนด์ผอมนะครับ ถ้าใครเพื่อนๆใครอยากเอาไปใส่แฮนด์อ้วนก็ต้องใช้ตุ๊กตานะครับ ตัวนี้นะครับ สวยมากครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาทาง เพจทางเฟซ นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ